คือหน้าเกลี้ยงแท้คือหน้าเป็นสาวแท้ เออ ตัดผมมาคือหลานแท้ กินขนม ขนมมามัมบ่จ้ะมามัมมามัมแม่เออนะ มามัมอีหลาอยากเห็นอีหลาอยากเห็นผู้นี้ก็อยากเห็น อ๋อผู้อยากเห็นอ๋อ เฮ็ด คนสวย อาร์ต ฮะ บอกปุ๊บบัดนึงอาร์ต อาร์ต อาร์ต เอา <laughs> อาร์ตไปได้กับงวก อาร์ต 06097โอ้79 0697โอ้00679เออ97หรือ7เออ เอาผ่านละอีหยังวะนี่ล่ะ79หรือ97นี่ล่ะ0697เออ97หรือ79นี่ล่ะลูก หรือ79อะ0679ไหม โอ้ยแม่ก็หลงเหรอ เอาผักอาร์ตเอาไป บา ที่ คัน ที่ โอ้ย เออเออหลานหน่อย เขาซี่หมดทุกคันแหละแต่ว่าอังบ่ออกก็ห้างเทียก็ออกเลขล้าวเลขหยังอยู่ มันชอบออกเลขล้าว เออ ให้มันหมานหมดทุกคนโลด แค่แม่ม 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 มามามา มามา ฮะ อย่ามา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  อ๋อ นั่นล่ะ 0679 มันเต้นเมลอนเจ้าเบิ่ง เมลอน เมลอนนะเมลอนเลย เมลอน เมลอนนะเมลอนเลย มามาบอ มามาบอ เอิ้นมามาบอ
ป๊าป๊า
ปาเป๋า
ป๊าเป๋า
ปาเป๋า
ป๊าเป๋า
รองเท้าเขาเรียกกระเป๋า
มาป๊าเป๋า
ปาเป๋า ตื่นแต่เช้าพุ้นตั้งแต่ 6 โมงเช้านี่สินอนแล้วนี่ สินอนเที่ยง แม่สิเอานอนมาเนี่ย แม่ไปสารคาม วันนี้